สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการถ่ายทำ VDO นะครับ ซึ่งการทำ VDO เนี่ยหลักการนะครับมันจะมีแค่ง่ายๆนะครับตาดูนะครับตาดูแล้วก็หูฟังนะครับการที่เราจะสื่อสารภาพและเสียงให้คนที่เขาชมได้มันจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับเริ่มจากตานะครับ ตาจะดูได้ก็คือต้องมีกล้องนะครับทีนี้กล้องมันจะมีอะไรบ้างครับก็คือ เราจะเริ่มต้นจากกล้อง VDO นะครับก็คือกล้องประเภทนี้เป็นกล้องที่ออกแบบมาเพื่อถ่าย VDO โดยเฉพาะนะครับจะ คุณสมบัติคือสามารถบันทึกได้ นาน จนกว่า memory จะเต็มโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับขอให้มีไฟเลี้ยงมันก็ทำงานไปได้เรื่อยๆนะครับ และอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือกล้อง DSLR นะครับซึ่งเป็นที่นิยมณยุคนี้นิยมมากที่สุดในยุคนี้เพราะว่า ราคาถูกกว่ากล้อง VDO นะครับ และถ่ายภาพได้คมชัดสวยงามเหมือนกับกล้องฟิล์มในสมัยก่อนนะครับราคาถูกถ่ายภาพได้สวยงามเปลี่ยนเลนส์ได้แต่ข้อเสียคือกล้องเนี่ยมันเป็นกล้องที่ DSLR ตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อถ่ายภาพนิ่งแต่ฟังก์ชันในการถ่ายภาพ VDO เนี่ยมันเป็นแค่ของแถมซึ่งเราเอาของแถมนำมาใช้งานจริง นะครับเพราะฉะนั้น ในยุคปัจจุบันมันเลยมีกล้องอีกประเภทหนึ่งออกมาซึ่งเป็นกล้องเขาเรียกว่าเป็นกล้อง Digital Pro นะครับก็คือว่า เป็นกล้องที่ใช้คุณสมบัติของกล้อง VDO และ DSLR มารวมกันนะครับก็คือว่า สามารถถ่ายภาพ VDO ได้นาน นะครับคุณสมบัติในการเก็บภาพสีแสงเหมือนกล้อง DSLR นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนแต่ข้อเสียคือราคามันสูงมาก นะครับอุปกรณ์ส่วนควบก็ต้องเยอะต้องเปลี่ยนทั้งเลนส์ทั้งแบตแหล่งพลังงานแต่ว่า มันเป็นกล้องสำหรับที่ใช้กับงานที่ต้องการคุณภาพที่สูงนะครับนี่คือกล้องประเภท Digital Pro นะครับ นี่คือตานะครับเปรียบเสมือนว่า เราจะมอง เราจะใช้อะไรมองจะใช้กล้องประเภทไหนมองอยู่ที่เราจะเลือกนะครับ ทีนี้ตาดูเสร็จแล้วนะครับเรามาดูหูฟัง หูเราจะได้ยินก็คือต้องมีการพูดนะครับ ทีนี้การเก็บเสียงของงาน VDO จะต้องใช้ไมค์ ไมค์เนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆนะครับคือมีสายกับไม่มีสายนะครับคือมีสายก็จะเป็นไมค์บูมแบบนี้นะครับก็จะมีสายสายจะเป็นจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้นะครับเป็นมีสาย นะครับกับ ไร้สายนะครับไร้สายก็คือ wireless wire ก็คือสาย wireless ก็คือไม่มีสายนะครับ ถ้าเป็นไมค์ที่มีสายเนี่ยส่วนมากจะใช้ในกรณีที่ เราใช้ไมค์แค่ตัวเดียว เก็บภาพเก็บเสียงรอบข้างทั้งหมดนะครับเก็บทุกอย่างที่เราต้องการแต่ข้อเสียคือไม่สามารถจำเพาะเจาะจงได้ว่าสมมุติอย่างเช่นเราจะพูดอยู่คนเดียวหรือสองคน ไมค์ประเภทนี้จะทำงานค่อนข้างที่จะลำบากต้องแพนไปหาคนนั้นคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นไมค์ประเภทนี้เหมาะกับการเก็บเสียงแบบกว้างๆโดยรวม แต่ไมค์ที่เป็นไวเลสเหมาะกับการที่เป็นส่วนตัวแบบที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือจะมีตัวส่งนะครับตัวส่งและตัวรับที่ติดเข้ากับกล้อง ตาดูเสร็จแล้วนะครับ เรามีหูฟังแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าตามันมองไม่เห็นมันก็ต้องมีไฟ ไฟมันจะมีอยู่โดยรวมๆนะครับที่เราจะใช้กันจะมีไฟประเภทนี้ softbox ที่เราใช้กันอย่างทั่วไปกับอันนี้เป็นไฟวงแหวนต่างกันที่อัตราการโฟกัสของไฟ2ประเภทนี้จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นไฟ softbox ก็จะให้แสงนวลนะครับเห็นโดยทั่วไปเหมือนเหมาะกับการใช้กับถ่ายทำในสตูดิโอกว้างๆนะครับส่วนไฟวงแหวนก็เหมือนที่เราจะใช้กันอยู่ประจำก็คือว่าเวลาจะสตรีมมิ่งหรือถ่าย TikTok ก็จะใช้ไฟประเภทนี้เพราะราคามันถูกนะครับแต่จริงๆประเภทของไฟมีเยอะกว่านั้นแต่ในยุคปัจจุบันเนื่องจากว่ากล้องเนี่ยมันสามารถรับแสงได้ดีขึ้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้หลอดไฟทังสเตนที่แบบไฟแรงๆไฟสีส้มสีอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ากล้องมันดีขึ้นแล้วก็ อีกอันนึงนะครับอุปกรณ์ประเภทหนึ่งที่ต้องมีนะครับคือขาตั้งเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไว้ใจมือตัวเองได้ตลอดเวลานะครับยังไงเราก็ต้องใช้ขาตั้งจะ3ขาหรือ1ขายังไงก็ต้องมีนี่คืออุปกรณ์หลักๆที่ เราจะถ่ายทำวิดีโอ1ชิ้นงานจะต้องมีอะไรจำไว้นะครับมีแค่ตาดูหูฟังตาดูทำยังไงให้มันเห็นชัดขึ้นหูฟังทำไงให้มันเห็นชัดขึ้นหลังจากนั้นเราค่อยไปใช้เทคนิคในการที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานครับ